ช่องป้าปังพลังบวกนำเสนอเรื่องราวชีวิตที่เรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติบ้านสวนต้นไม้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าปังด้วยนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ วันธรรมดาธรรมดาของป้าปังอยู่ในบ้านสวนก็เหมือนเดิมค่ะ ชีวิตเป็นปกติสุข วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดค่ะเพื่อนๆ การไปเก็บเห็ดต้องไปเก็บร้อนๆอย่างนี้แหละ เพราะว่าเห็ดที่ป้าปังปลูกมันต้องการความร้อน เขาเรียกว่าเป็นเห็ดขอนขาว ในขณะเดินทางไป เหมือนจะไกลมาก แต่ว่าก็แวะนะคะ แวะชมดอกไม้ต้นไม้เพื่อให้ใจมันสดชื่น แม้ว่าอากาศมันจะร้อนนะ แต่ว่าต้นไม้ที่เราปลูกอ่ะทำให้บ้านเรามีชีวิตชีวา หลายๆคนมามาเยี่ยมป้าปังก็มาชื่นชอบ ตรงที่ว่าอุ้ยบ้านทำไมดูมีชีวิต เพราะว่าป้าปังปลูกทุกอย่างเลย ปลูกทั้งไม้ดอกไม้ใบไม้ประดับไม้แขวนไม้เลื้อยสารพัดไม้ ตอนนี้น้องพิทูเนียนะคะ ให้ดอกยาวนานถึงเดือนที่สามแล้วเพื่อนๆ น้องบานจนเดือนที่สามแล้ว หลายๆคนนะคะที่ได้พิทูเนียจากป้าปังไปก็ <laughs> บางคนก็ถอดใจแล้วบอกว่าโอ้ยทำไมมันยากอย่างนี้ทำไมมัน เอ่อ คือแห้ง แห้งโรยกรอบไปเลยก็มีนะคะ แต่ของป้าปังยังสวยอยู่นะ เห็นไหมคะ สวยอยู่เลย บางคนก็มีเพลี้ยมีแมลงเน่าแห้งไปนะคะ มันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาซึ่งมันก็ต้องอาศัยประสบการณ์เนาะเพื่อนๆ มีเพื่อนอีกท่านหนึ่งบอกว่าสนใจดอกเนี่ยพยับหมอกนะคะ พยับหมอกที่บ้านป้าปังก็ฟูเหมือนกัน คือเราก็ปลูกไปหลายๆอย่างปลูกทุกดอกเลยแหละ ทุกต้นทุกดอก ในขณะเดียวกันก็เพาะเห็ดด้วย เพราะว่าเห็ดที่ป้าปังเอามาเพาะเป็นเห็ดขอนขาว ราคามันค่อนข้างจะแพงนะ อยู่ในตลาดเนี้ยโลนึงน่าจะอยู่ประมาณโลถึงร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบเลยนะคะ ก็เลยทดลองเอามาปลูก คือในช่วงฤดูร้อนนี่คนเขานิยมกินเห็ดอันนี้แหละ แล้วก็แกงใส่ผักหวานป่า ใส่แกงหวาย เมนูยอดฮิต เรามาดูกันเลยค่ะว่า ก้อนเชื้อเห็ดที่ป้าปังได้มานั้นมันให้ดอกหรือยัง มันออกดอกหรือยัง โรงเรือนของป้าปังก็ค่อนข้างจะตลกหน่อยนะคะเพื่อนๆ เอาผ้าไวนิลเก่าๆมากั้นเหมือนผ้าฉากเลย เนี่ย ออกดอกแล้วประมาณสิบ สิบกว่าก้อน ทั้งหมดมันมีหกสิบก้อนเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาตัดเห็ดกันวันนี้ ป้าปังไม่เคยนะ เป็นครั้งแรกเนี่ย เขาก็บอกว่าใช้กรรไกร อายะ กรรไกรตัดไม่ขาดเพื่อนๆ ขามันเหนียวมากเลย ตัดไม่ขาดเลย อ่า ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนจากกรรไกรเป็น มีดอะไร มีด มีดแกะสลักนะ คมๆเลย เออ อย่างนี้ได้ค่ะ เห็นไหม ก็อาศัยดู YouTube ของเพื่อนๆนั่นแหละว่าวิธีตัด อ่า หัก ตัดเห็ดขอนขาวทำยังไง เขาก็บอกว่า ให้ตัดให้ชิดโคน ให้ ให้ชิดโคนมากที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ขามัน อ่า ยังเหลือไว้อยู่ที่ถุงหรือก้อนเห็ดนะ มันจะทำให้ เน่าหรือเกิดเชื้อรา ป้าปังก็จะพยายามนะคะ ว่า จะได้ผลไหม อันนี้เป็นการเพาะเห็ดฟางครั้งแรก <laughs> ก็มีความรู้สึกว่าสุดยอดภาคภูมิใจ ได้กินแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ซื้อมากินดอกไม่ได้สวยอย่างนี้เลย กิโลละร้อยสี่สิบ ดอก อ่า เล็กๆกันๆ กระฝอยกระฝอย อันนี้ป้าปังเอา ต้น เอ้ยไม่ใช่ต้นเขาเรียกอะไร ก้อนเชื้อเห็ด เอาก้อนเชื้อเห็ดมาเมื่อวันที่แปดกุมภานะคะ แล้วก็ จัดการเปิด เปิดปากขวดนะคะ เปิดปากขวดตั้งแต่วันที่แปดกุมภา จนถึงวันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกกุมภาก็ระยะเวลาสิบเก้าวันนะคะ ถึงให้ ดอก เขาเรียกให้ดอกหรือว่าให้ผลผลิต ถึงออกดอกเป็นดอกเห็ดนะ ถึงได้กินค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เปิดปากก้อนเชื้อเห็ดเมื่อวันที่แปดเดือนกุมภา ก็ค่อนข้างจะ เนี่ยดูในคลิป <laughs> ก็ดูในคลิปอีกแหละ เพราะว่าไม่เคยทำเนาะ เขาบอกให้ทำอย่างนี้แหละ คือ คือยังไม่ตัด ยังไม่คว้านออก ให้มันอ้าอยู่อย่างนี้แหละ แล้วก็เอากรรไกรกรีดข้างล่างให้มันเป็นสอง อ่า สองฝั่ง เวลารดน้ำมันจะไม่ได้โดนตัวก้อนเห็ด ถ้าน้ำโดนก้อนเห็ดแล้วมันจะเน่า เขาบอกงี้นะคะ ป้าปังก็จะทำตามเขาอย่างนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆ และหลังจากนั้นนะคะ สิบเก้าวันจึงมีดอกเห็ดขอนขาวให้เรารับประทาน เป็น เป็นเห็ดขอนขาวชุดแรกนะคะ ที่ ที่ได้ ที่ได้กินนะคะ ดอกใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ที่เอามาให้ดูนะคะ ก็ไม่ใช่จะอวดอะไรนะเพื่อนๆ คือป้าปังก็อยากจะแชร์ประสบการณ์เนาะว่าการพึ่งตนเอง การ ที่จะ อยู่ด้วยตนเอง แบบเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละ ถ้าจะ ถ้าจะว่าไปแล้วเนาะ ก็คืออยู่แบบพอเพียงนั่นแหละนะคะ เราก็ปลูกทุกอย่างที่เราอยากกินนะ ซึ่ง ก้อนเชื้อเห็ดที่ได้มา หกสิบ ก้อนราคาก็ไม่กี่ตังเองนะคะ แล้ววัสดุในการที่ทำโรงเรือนเราก็แค่เอาก้อนเห็ดมาวาง ทับๆกันบนชั้นที่ป้าปังเพาะผัก แล้วก็เอาแผ่นไวนิลแผ่นพลาสติกเก่าๆมาคลุม แค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้ไปสร้างโรงเรือน ไม่ได้ไปอะไร ลงทุนเพิ่มอะไรเลย อันนี้ก็คือ เอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูว่าการที่เราอยู่นะคะ ดำเนินชีวิต แบบเรียบง่าย มันก็ เป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่าคนเราเนี่ยอยู่แบบเรียบง่ายมัน มันก็แล้วแต่มุมมองเนาะ แล้วแต่มุมมอง ส่วนป้าปังเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเป็นวัยเกษียณแล้ว คนที่อยู่วัยเกษียณนะคะ ร้อยละเก้าสิบก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ จะไปดิ้นรนทำไม จะไปเดือดร้อน จะไปเสาะแสวงหา จะไปเริ่มต้นชีวิต จะไปไขว่ไปคว้าอะไร มันหมดแล้ว มันหมดเวลาแล้วเพื่อนๆ น้องๆ มันไม่มีเวลาแล้วนะคะ เวลาที่มีอยู่ก็คือการใช้ชีวิตแล้วก็ดูแลสุขภาพ นี่ถ้าเราได้กิน ผัก เห็ดหรือสิ่งของนะคะ ที่เราปลูกเองเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันปลอดภัย แล้วก็ประหยัด พอตัดเสร็จป้าปังก็รดน้ำค่ะ เขาบอกว่าอย่ารดที่ทางหน้าดอกนะ เขาบอกรดที่รอบๆ รอบๆโรงเรือน แล้วก็รดข้างหลังก้อนเห็ด ถ้าน้ำโดนเชื้อ อ่ะ โดน โดนข้างหน้ามันอ่ะ มันจะขึ้นรา เขาบอกงี้ แล้วก็ปิดไว้คลุมไว้ เนี่ย เห็ดที่ เห็ดขอนขาวชุดแรกที่ป้าปังเก็บได้นะคะ เอามาแบ่งปันให้ชมกันค่ะ เล็กๆน้อยๆ ดอกไม้กับเห็ดไปกันได้ใช่ <laughs> ชีวิตเราอยู่กับดอกไม้ แม้แต่เก็บเห็ดก็ต้องเก็บเห็ด อยู่กับดอกไม้ จริงๆมันก็เป็นดอกเหมือนกันนะ เห็ดเห็นไหม สวยจังเลย อวบอิ่ม เดี๋ยวเย็นนี้จะแกงใส่ผักหวานนะคะ อร่อยอร่อย สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ